ก็เป็นคลิปที่หลายคนรอคอยกันมานะครับ ก็คือ Frank Ocean ก็จากแก๊งฮิปฮอปสุดดิบสุดเถื่อนสู่ชายผู้เปลี่ยนเกม R&B ฮิปฮอปแล้วก็อยู่ๆดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
เออ
อยู่ดีก็หายไปเลย
ครับ
หายตัวหายไปไหนทำไมหายไป แล้วหลายต่อหลายคนเรียกร้องให้ทำเหลือเกิน
อืม
สำหรับชายคนนี้ใครที่ขอเข้ามาก็ขอคนละ3ไลค์
เออ
3แชร์
เออ
ให้คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ
ขอแล้วก็เข้ามาดูกันด้วย
ใช่ อ่ะ กดแชร์ กดไลค์แล้วก็เริ่มกันเลย
Frank Ocean หรือคริสโตเฟอร์เอ็ดวิน
Bro
โบร
เขาอ่านว่า bro
นะเกิดวันที่ 28 ตุลาวันเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าคนละปีเขาเกิดปี 1987นะฮะก็เกิดที่แคลิฟอร์เนีย แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นิวออร์ลีนตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ซึ่งเป็นช่วงที่พ่อแม่เขาก็เลิกกันแยกทางกัน
อืม
ทำให้เขาเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่กับแม่และน้องชายที่ชื่อไรอันโบรนะนิวออร์ลีนนี่เป็นเมืองที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะแจ๊สบลูอะไรพวกนี้เนี่ย
อืมเป็นแหล่งเลย
เครื่องเป่าเครื่องดูดเนี่ยโอ้โห
เป่าอย่างเดียว Brass
<chuckles> นั่นแหละทำให้เขาได้ซึมซับดนตรีเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยนะครับแล้วก็ชอบฟังเพลงศิลปินระดับตำนานอย่าง Stevie Wonder แล้วก็ Anita Baker Marvin Gaye แล้วก็ Prince เพลงพวกนี้ทำให้เป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาอยากเขียนเพลง แล้วก็อยากเป็นมากกว่านักร้องธรรมดาธรรมดา
อือฮึ
แล้วก็ตอนอายุประมาณ 18 ปีเนี่ยในช่วงปี 2005 เนี่ยเขาก็เริ่มเข้าสตูดิโอเพื่อบันทึกเสียง แล้วก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะอะไรมากมาย
ก็ทำงานแลกมา
ใช่แล้วก็ต้องทำงานสารพัดอย่างทั้งล้างรถแบกของ แล้วก็เป็นผู้ช่วยในสตูดิโอเพื่อแลกกับเวลาที่ใช้ในห้องอัด
อืม
นะแล้วก็แถมตอนเรียนมหาลัยที่ University of New Orleans เนี่ยก็เลือกเรียนดนตรีกับภาษาอังกฤษด้วยซึ่งการเรียนพวกนี้ทำให้เขามีทักษะในการเขียนเพลงเขาเริ่มมีชื่อเสียงในวงการใต้ดินในนิวออร์ลีน
อืม
ว่าเป็นนักเขียนเพลงที่เล่าเรื่องได้ดี
เออก็คือใช้ภาษานั่นแหละ
นะ
ที่ร่ำเรียนมาเอามาใช้
ก็ เรียนทำภาษาด้วยเรียนดนตรีด้วยก็ใช้ภาษาสวยงาม
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์ใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตเขาในปี 2005 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเฮอริเคนคาทรีนาเนี่ย
โอ้โฮถ้าใครดูข่าวก็ได้นี่เขา
โอ้เข้านิวออร์ลีนนี่ยับราบเรียบ
ใช่
หายไปหมด
สนามไอ้ New Orleans Saints น่ะเละเลยอะ
ราบแล้วก็สตูดิโอที่เขาทำงานอยู่นี่ก็เรียบร้อยโดนน้ำท่วมพังไปแฟรงก์ก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะไม่อยู่ที่นี่แม่งไม่ไหวแล้วว่ะย้ายดีกว่าก็เลยย้ายไป LA นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาบอกมีเงินติดตัวไม่เยอะมีอยู่100กว่าล้าน
ไม่ใช่เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะมีเงินน่ะพอประทังชีวิตได้ประมาณ6เดือน
เออ
เป็นประมาณแบบเออกูไป6เดือนแล้วกูไปลุยเอาข้างหน้าว่ะว่ากูจะได้ยังไงบ้าง
เราก็ตั้งใจว่าจะอยู่ให้ได้ว่า6เดือนนี่ยังไงกูก็ต้องเอาให้ได้แล้วก็หลังจากไปอยู่ LA เนี่ยก็ทำงานเป็นนักเขียนเพลงเบื้องหลังหรือก็ Ghostwriter นั่นเองก็คือรับจ้างเป็นมือปืนเขียนเพลงให้กับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยให้กับศิลปินดังๆก็อย่าง Justin Bieber ก็เคยเขียนให้แล้วก็ John Legend แล้วก็ Brandy นะครับเขาก็ทำงานเบื้องหลังอยู่ประมาณ 4-5 ปี เราก็เริ่มทำงานเพลงตัวเองจริงจังขึ้นมา
เขาก็เริ่มมองหาช่องทางของตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเขาจะทำอะไรได้บ้างก็ไปเริ่มรู้จักคนมากขึ้นก็ไปรู้จักแก๊งหนึ่ง
อืม
ชื่อ The Odd Future
อันนั่นไง
ก็ในปีสัก 2009 ผ่านเพื่อนในวงการดนตรีที่เขาไปทำด้วย แล้วก็จุดเชื่อมสำคัญเนี่ยก็คือชายที่เราเคยทำไปแล้ว
ใช่
ก็คือ Tyler the Creator
นะเราทำไปแล้วก็ย้อนกลับไปดูได้
ใช่ ก็เรื่องของ Odd Future เนี่ยก็ไปดูในคลิปนั้น เราก็ไม่พูดซ้ำเนาะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเดิม
ใช่ เออ
แล้วก็มันก็เห็นว่าเนี่ยเขาจะเข้าได้ดีกับ Tyler มากๆทั้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
เคมี
เคมีที่มันเข้ากันแหละ มีเขาเรียกว่าอะไรมี creativity มีความเป็น
เออ
artist เหมือนกันน่ะมันเลยคุยกันได้ง่าย แล้วก็ความชอบทางดนตรีมันใกล้กัน แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรื่องของ Odd Future ก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีคนหลายกลุ่มหลายทักษะเนี่ยมารวมอยู่ด้วยกันทั้งฮิปฮอปทั้งสเก็ต
อืม
art ทั้งสายดิบสายอะไรพวกเนี้ยมันก็นั่นแหละมันทำให้คนพวกนี้มันรวมกลุ่มกันได้สำหรับแฟรงค์เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสไตล์แรปแบบดิบๆเถื่อนเขาก็จะแบบเป็นสายแต่งเพลงสุนทรีสายแบบเสียงร้องสายร้องอะ
เออ เออ
สายเพราะๆมันเลยต่างชาวบ้านนะจากเพื่อนในกลุ่มมันก็เลยทำให้แฟรงค์เนี่ยเป็นตัว core ในกลุ่มเลยที่ทำอะไรแล้วมันดูแตกต่างชาวบ้านเขา
เออเหมือนเป็นตัวหลัก
ใช่
อืม
แล้วก็เนี่ยบทบาทของเขาเนี่ยก็คือเขาเป็นตัวเหมือนเป็นตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มอะเติมความนุ่มให้กับเพื่อน
ทำให้มัน soft ลง
ใช่ทำให้มัน soft ลงทำให้มันละมุนขึ้น
นั่นขนาด soft แล้วนะเพลงมันน่ะ Odd Future อะ
เออ แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ตัวแฟรงค์เนี่ยเป็น storyteller
อา
ที่เนี่ยแฟนแฟรงค์หลายคนก็จะรู้แหละว่าแฟรงค์มันเป็นสาย storyteller อยู่แล้วแล้วมันเลยทำให้เพลงของ Odd Future บางอันเนี่ยมันก็มีกลิ่นแบบนี้อยู่ แล้วก็มันก็มีกลิ่นของตัวเองมากขึ้น แต่มันต่างจากไอ้ Odd Future เพราะว่าแฟรงค์มันจะเป็นสาย R&B ซะมากกว่า
เออ
มันก็เลยทำให้ภาพของแฟรงค์เนี่ยมันชัดขึ้น มันฉีกมากกว่าคนอื่นน่ะ
ครับ
นั่นแหละมันเลยทำให้แฟรงค์อะมันเด็ดมากขึ้น แล้วมันก็เลยเข้า mainstream มากขึ้น ผลงานตอนอยู่ในกลุ่มเด่นๆก็มีเพลง Odie
อา
ที่แฟรงค์โชว์ verse หนึ่งท่ามกลาง rack ต่างๆ ที่มันแบบไอ้เพื่อนคนอื่นใส่แล้วมันมีเสียงแฟรงค์มาอย่างที่บอกมันเป็นตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มผมก็จำ verse นี้ได้
Rent a supercar for a day. Drive around with your friends, smoke a gram of that hate.
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ She ทำกับ Tyler เป็นเพลงที่เขาบอกว่าเป็นเพลงที่ทำให้สองคนเนี้ยมันเด่นที่สุดในแก๊งเลย
อืม
Laid in the mask, had them gold ninja stars and red Supreme nunchucks.
แล้วก็อีกอันก็คือ White เพลงโซโล่ของแฟรงค์
อืม
อันเนี้ยแฟรงค์ได้เป็นตัวตนเต็มๆ ก็เลยทำให้คนรู้จักแฟรงค์แล้วก็ทำอัลบั้ม Nostalgia Ultra ขึ้นมาที่เป็นงานเดี่ยวของเขาแล้ว แต่ก็เขาก็ไม่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าเขาออกจาก Odd Future แล้ว
ก็เหมือนใครหายออกไป
ใช่ ก็ไปทำงานเดี่ยว แล้วก็ยังคงมีความสัมพันธ์กับเพื่อนในแก๊งอยู่
ใช่ผลงานเดี่ยวผลงานแรกก็คือ Nostalgia
อืม
นะครับคือเป็น Mixtape คือ Mixtape เนี่ยเป็น Mixtape แจ้งเกิดของเขาเลย
โอ้โฮระเบิดระเบ้อ
ใช่ก็ช่วงนั้นก็คือปล่อยฟรีเลยปล่อยฟรีให้โหลดแบบ digital download เลยก็เป็นแนวผสม R&B กับ Sound Electronic นะครับ เนื้อเพลงก็ตามสไตล์เขาเลยค่อนข้างลึกซึ้ง แล้วก็มีเพลงเด่นๆ อย่าง Novacane กับ Swim Good ที่ติดชาร์ต Billboard ด้วย Novacane เนี่ยขึ้นไปถึงอันดับ 82
อืม
I blame it on the model broad with a Hollywood smile.
แล้วก็อัลบั้มถัดมาอันนี้รีสิคือ Channel Orange ในปี 2012 ก็เป็นอัลบั้มแรกที่ปล่อยกับค่าย Def Jam ได้รับคำชมแบบถล่มทลายเลย ก็เป็นแนวผสม R&B Soul แล้วก็ Jazz
โอ้โฮเป็น
เอาแม่งทุกอย่าง
ความเขาอะความเมืองเกิดเขาอะ
เออ ก็เพลงเด่นๆ ก็อย่าง Thinking About You Pyramid แล้วก็ Bad Religion Thinking About You นี่ขึ้นชาร์ต Billboard Hot 100 อันดับ 32
Or do you not think so far ahead?
แล้วก็อัลบั้มเนี้ยยังเปิดเผยตัวตนของเขาด้วย ว่าเขาเนี่ย
ทางเพจของเขา
เป็น LGBTQ ก่อนที่จะปล่อยอัลบั้มเนี้ยเขาก็เหมือนได้ออกมาโพสต์ใน Tumblr เป็นจดหมายเล่าความในใจอะประมาณว่ามีเรื่องความรักเขาตั้งแต่อายุ 19 ว่าเขาได้ตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่งแต่ความรักครั้งนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบมันเป็นไปไม่ได้อะเหมือนแบบยังไม่เปิดเต็มที่อะนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ความรู้สึกเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตเขา
อืม
เขาก็ออกมาเปิดเผยก่อนที่จะทำอัลบั้มนี้ แล้วก็การเปิดเผยครั้งนี้เขาบอกว่ามันเป็นการเปิดเผยที่สำคัญมากในประวัติของวงการเพลงด้วยทั้งฮิปฮอปทั้ง R&B ด้วย เพราะว่าตอนนั้นอย่างที่เรารู้เนาะว่าฮิปฮอป R&B เนี่ย โดยเฉพาะฮิปฮอปนะ มันต้องแมนๆ tough ๆสักเต็มตัวมึงต้องแล้วมึงจะมาเป็น
ใช่
LGBTQ ไม่ได้
แล้วยิ่งมึงอยู่กับ Odd Future ที่มันด่าด้วยน่ะ
ใช่ แล้วก็การที่ศิลปินดัง ๆ เนี่ย อยู่ดีจะมาเลือกเปิดเผยตัวตนเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ใช่ แต่ว่าก็มีหลายคนสนับสนุนนะครับ แล้วก็อะอัลบั้มเนี้ยเขาก็เอาชีวิตของเขาเนี่ยมาแต่งเพลงด้วย แล้วก็สรุปก็คืออัลบั้มนี้ได้แกรมมี่ด้วย
อืม
ในปี 2013 ในสาขา Best Urban Contemporary Album
โอ้โฮ
แถมยังได้ Certification อย่าง Platinum RIAA แล้วก็ BPI ด้วย
ก็เรียกได้ว่าเป็นอัลบัมแจ้งเกิดเต็มตัวในฐานะศิลปินเดี่ยว
ใช่ แล้วก็เกิดด้วยในฐานะว่าอะออกจาก closet แล้ว คราวนี้ก็โอ้โฮหลังจากนั้นนี่หายไปเลย
หายไป4ปี
ก็ออกมาอีกอัลบั้มหนึ่งคือ Blonde ในปี 2016 ก็กลับมาพร้อมอัลบั้มนี้ ก็คือ Masterpiece เลย
โอ้โฮก็เล่าเรื่องตัวเองเต็มๆตีนเลยความเป็น LGBTQ การเติบโตทางอารมณ์แล้วเขาก็ได้ทดลอง sound อะไรใหม่ๆด้วยอะที่จะทำ
มันเหมือน มันเหมือนแบบอะกูเต็มที่แล้วกู
เออ
ปล่อยตัวเองด้วยทั้งไม่ได้อยู่ในค่ายที่ต้องโดนจำกัดแล้วอะ
ใช่นายห้างไม่มาคุมกูแล้ว
เออในห้างไม่มาแล้ว
เออก็ปล่อยเพลง Nike Pink White
Keep you cool when it's still alive. Won't let you down when it's
Ivy ใครมีเพลงอื่นอะไรที่ชอบในอัลบั้มเนี้ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าเป็นยังไงแล้วก็แน่นอนอันดับ1 Billboard 100 กับ UK Album Chart เนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วแหละแล้วก็อัลบั้มเนี้ยมันเป็นอัลบั้มที่เหมือนเขาได้ปล่อยของเต็มๆอะ
อืม
มันไม่มีอะไรที่แบบมา
กันเขา
เออ นักวิจารณ์หลาย ๆ คนบอกว่านี่คืออัลบั้มแห่งทศวรรษเลย
โอ้โฮ
บอกถึงขนาดนั้นเลยว่า แล้วก็อันเนี้ยมันก็
ได้ Platinum เหมือนกัน
แพลทินัมแต่ว่าแกรมมี่ไม่เอาเข้าไป
คือเหมือนแฟรงค์ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ส่งให้แกรมมี่
เออ
เออเราก็เลยไม่ได้ nominate คิดว่าถ้าส่งอะประกวดอะง่ายๆให้ส่งประกวดคงไม่น่ารอดน่าจะได้อะ
เอออย่างน้อยก็ได้เข้าชิงอะ
แต่ว่า เออนะแต่ว่าแฟรงค์ไม่ได้ส่ง
เออ
นะครับแล้วก็มันก็มีซิงเกิลเดี่ยวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
นะฮะ
ก็ถ้าพูดจริง ๆ แล้วอะอัลบั้มถ้าเรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มของเขาก็น่าจะมีแค่สัก 3 อัลบั้มมั้งหรือถ้ามีอื่น ๆ ถ้าเราตกหล่นไปคอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ
เออ
แล้วก็มีซิงเกิลอื่น ๆ ก็มี Provider Moon River DHL The April
แบบ
And it'll take you through this.
เขาเรียกว่าอะไรอะมัน
ละมุน
เออมันละมุนมันได้จริงๆคือแฟรงค์กับเพลงแนวๆเนี้ยมันได้
อืม
เออแล้วก็นี่อันนี้การ collab
การ collab
โอ้โฮกับศิลปิน
คือคนอื่น
โอ้โฮเขาเรียกได้ว่าตัวท็อปอะโดนเขามาหมดแล้วอะทั้ง Jay-Z Kanye แล้วก็ Beyoncé
เออ
ในเพลง Superpower
อืม
Tyler นี่แน่นอนครับแล้วก็ A$AP Rocky คือแฟรงค์เนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่พูดถึงอะมันก็คือเสียงและเนื้อเพลงที่เป็นเอกลักษณ์เลยคือสวยงามอะเออเรียกว่าสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวซับซ้อนที่เกี่ยวกับความรักความเศร้าและการใช้อารมณ์เพลงได้ดีมาก
คือใช้ emotional lead player เป็นสายเล่าเรื่อง
ๆใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันชัดที่สุดเลยอะคือความ independent ของเขา
เออ
ที่มันทำให้กล้าที่จะทำอะไร
ครับ
ที่ต่างออกไปที่จะเป็นตัวเองอย่างกล้าชัดๆเลยกล้าที่จะบอกชาวโลกว่ากูเป็น LGBTQ กูเป็นเกย์อะถ้าพูดตรงๆกูเป็นเกย์อะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยว่าเออมันไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือแฟชั่นหรือการใช้ชีวิตอะแฟรงค์มันเป็นคนที่หลายๆคนยกให้เป็นต้นแบบเออแล้วก็แฟรงค์เขาก็มีความคิดทางศิลปะเยอะมากเขาชอบมากเขาสนใจภาพวาดภาพถ่ายตั้งแต่ก่อนเข้า
เออ ครับ
Odd Future แล้วแหละแล้วก็เขาก็จะใช้ภาพถ่ายเป็นงานศิลปะของเขาในการถ่ายทอดความรู้สึกหรือแนวคิดของเขาในการที่จะบอกกับโลกใบนี้มากกว่าการทำเพลงเสียด้วยซ้ำในบางครั้งนะอย่างโปรเจกต์ Nike เนี่ยที่เป็น MV ของแฟรงค์เนี่ยใช้ภาพใช้บรรยากาศในการเล่าเรื่องต่างๆที่มันมี meaning ซ่อนอยู่ในนั้นเยอะมากที่เขาบอกนะแล้วก็มีไอ้ visual อัลบั้ม Endless ร่วมงานกับศิลปินช่างภาพชื่อดัง
นี่
อย่าง Wolfgang Tillmans แล้วก็ออกแบบ
Artwork ปกอัลบั้ม
Blonde นะครับทำเองหมด
อา ก็นี่แหละแล้วก็มีแบรนด์ที่เขาเคย collab แบรนด์สินค้าอะนะที่เคยใช้งานเขาดีกว่า
อืม
เออก็อย่าง Prada
โอ้
นะ
เนี่ยชัดเจนว่าทำไมถึงเลือกเขา
แนวเลย
<chuckles> เนี่ยของเขาเลย
เออคือแนวเขาแหละนะแฟรงค์เนี่ยก็เคยร่วมงานกับ Prada ในแคมเปญโฆษณาที่เน้นความเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง รวมทั้งไปขึ้นแฟชั่นโชว์ของ Prada ด้วยนะครับ แล้วก็ Calvin Klein Calvin Klein นี่ก็ร่วมงานในแคมเปญเสื้อผ้าที่เน้นความเรียบง่ายเหมือนกัน
อืม
ก็คือถ้าเน้นความเรียบง่ายก็ไปนึกถึงทางแฟรงค์
ใช่
ถ้าฉูดฉาดก็แบบอีกคนหนึ่ง
ใช่
นะฮะแล้วก็Golf Wang
อาไม่ไปไม่ได้
ไม่ไปไม่ได้
เพื่อนเรียกมาก็
นั่นแหละ Golf Wang แล้วก็ Blonde
เออ
นะ Blonde ก็เป็นโปรเจกต์ของเขา
โปรเจกต์เขา
นะครับ
แล้วก็เนี่ยก็หายไป 6-7 ปี มันก็มีโปรเจกต์เล็ก ๆ บ้างที่ผุดออกมา แต่ว่าที่อัลบั้มเต็มเนี่ยมันไม่มี แล้วก็ตอนเนี้ยเห็นเขาว่าแฟรงค์เนี่ยไปกำกับหนัง
อ๋อเหรอ
ตอนเนี้ยเขาบอกว่าถ่ายทำในเม็กซิโก
อ๋อ
ร่วมกับ A24 ที่มีเดวิดจอห์นสัน
หนัง
แสดงนำ
ค่ายหนังอาร์ตน่ะค่ายเนี้ย A24 น่ะ
อืม
หนังแนวทั้งนั้น
ใช่ แล้วก็มีแบรนด์จิวเวลรี่ของตัวเอง Homer
อืม
ล่าสุดปล่อยคอลเลกชันใหม่ชื่อ Frankenstein Court
ครับ
ก็มีโรซาเลียเป็นพรีเซนเตอร์ในแคมเปญ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่ามีตัวไฮไลท์อ่ะเป็นสร้อยหัวใจฝังเพชร เขาบอกตัวเนี้ยประมาณหลายแสน
นั่นเลยอะฮะ
แล้วก็ตอนเนี้ยก็มีอีกกระแสหนึ่งว่า Frank Ocean กับ Tyler the Creator เนี่ย unfriend กันไง
อ๋อมีประเด็น
ใช่มีประเด็น เขาบอกว่านอกจาก unfriend กันเองแล้วเนี่ย Tyler ก็ไป unfriend Homer ด้วย
อา
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ เขาบอกว่า unfriend กันช่วงเนี่ยปลายเดือนที่แล้วกรกฎา
อืม
ว่าเขามองว่ามันทะเลาะกันหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่าอาจจะเป็นแบบมันโตไปในช่องทางของตัวเองแล้วแบบมันก็ไม่ได้สนิทกันเหมือนก่อนอ่ะ แล้วความสนใจมันก็เลยเปลี่ยนไป มันก็เลยอาจจะแบบเอ้ยมัน
โตขึ้นต่างคนต่างมีแนวทางอะไรแบบนี้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันมั้ง
ใครรู้เรื่องตื้นลึกหนาบางก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ
เออ
นี่แหละครับ นี่คือเรื่องราวของ Frank Ocean ว่าทำไมกูต้องเหมือนใครอ่ะ
อา
ในเมื่อกูเป็นตัวเองแล้วก็มีคนชอบ
เออ
ก็มีคนติดตาม ก็มีคนฟัง เขาก็มีฐานแฟนคลับของเขา คนไทยหลายๆคนก็ชอบเขา
อืม
ไม่งั้นไม่เรียกร้องให้เราทำขนาดนี้หรอก
ครับ
ก็เข้าใจได้ แล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกับ Frank Ocean คลิปนี้ก็อย่างที่บอกขอคนละ3ไลค์ 3แชร์กับคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ
อืม
แล้วก็มาเป็น member ชาวป๊อปคอร์นกันเยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณ member คุณเวฟเอ็กคุณเล็กไปโต คุณบูวาย คุณอภิสิทธิ์ คุณมิสมิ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  คุณเจชานนท์ คุณก้าง คุณอาสคา แล้วก็คุณบุดดี้เดฟนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe พวกเราด้วยนะจ๊ะ คนดูช่องเราเป็นอะไรกัน ไม่ชอบกด Subscribe กัน แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้เราทำคนไหนต่ออยากให้เราทำคนนี้
ครับ
คนนี้ คนนี้ คอมเมนต์มาได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องรอช่วงเวลาที่มันเหมาะสมเราก็ถึงปล่อยออกมานะครับ
ใช่
ก็เราทุกคนเราเก็บไว้ใน list แหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมานะครับ
อืม
ก็สั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเวลาพวกเราลงคลิป
อืม
นะครับ พวกเราไปดูมาเล่าขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย